กินข้าว
เอาผักมาให้ลุง
ผมเพิ่งจะไปเห็นแบบ
มกหน่อไม้ผักนั่นผักกันมกหน่อไม้มกเองเด้อนี่มกฮ้อนๆผักก้านตุงกับกินผักหวานบ้านผักหวานบ้านก้านตุงนะเนาะ
เกี่ยวกับอย่างไรพระกระตงเนี่ย หมอผักหวานบ้านกินหลาย
บ่แม่นผักหวานบ้านมันมีอีกแบบนึงอันนี้มันผักหวานบ้านก้านตุงมันคู่กันแบบว่ากินแบบเป็นสมุนไพรแม่ลูกอ่อนน่ะนะ
กินหลายไม่ได้เด้ผักอันนี้นะ
เขาชอบกิน มันเป็นหยัง
กิน
อ๋อ
โอ้ยเจ้าบ่แม่นลูกอ่อนเจ้าจะกินเด้อบ่แม่นแม่ลูกอ่อนน่ะ
บ่แม่นแม่ลูกอ่อนค่ะกินได้
ห้ามกิน
ผักพื้นบ้านนะครับผัก
พ่อพ่อ
ถ้าไม่รู้อ่อนบ่
เปิดพิส
มาแล้วมามากินข้าวมา
ไม่ได้มาเปิดพิสดาร
ฮ้อนๆเลย
เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณ
รู้เลยจะมาจะมาเปิดพิสดารเนี่ยผมรู้เลย
มามุงกับมามี่
มามาเปิดด้วยกันนี่เอาเลยครับเอาเลยครับลุงเอาเลยครับผมไม่ค่อยทัน
ค่ะแม่พ่อนะให้เอาไป
เอิ้นกินกับมิแต่เอาเลยเอาเลยเนาะผู้ใดก็ได้
ครับมามามาโอ้โห
มันจะเปิดพิสดาร
อันนี้ อันนี้ใบมะขามนะครับ นี่ใบมะขาม เราจะต้มนะนะใบมะขามเนี่ยเขากินกินอย่างนี้นะ
ยำกระดูกเลย
เขาบ่ได้กินเขาสดน้ำมาน่ะ
แต่หลับตาไปด้วยนะ
ลุกถึงกันลุกหนี
เอาเอาลูกนี้เลยวันนี้
เดี๋ยวมาใหม่ป่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ตัวในหมอน่ะ
ยำน้ำเหรอ
เขากินสดๆแบบนี้ป้า
เอ้า
กินสดๆแบบนี้ป่ะ
แมนค่ะ กินลองเบิงลุง
เรากินมาจากปีแล้ว
อ๋อกินมาหลายปีแล้วค่ะ
งานบ่เพิ่งกินบางใดบางหนึงนี่บ่มีคน
เอานี้
บอกมาบ่
กินมาตอนเด็กยังไม่กินค่ะ กินตอนใกล้แก่นี่แหละค่ะ
รสชาติเป็นยังไงครับ
มันกระแซบหวานหวาน
หวานหวาน
ค่ะๆได้ค่ะ
หวานกินหลายได้เห็นป่ะ กินรสก้านเลยป่ะ
ได้ค่ะ อันมันอ่อนอ่ะนะกินลองเบิงแซ่บ
ผมอยู่ป่ะครับ
มันมีผักสมุนไพรหลายอย่างอยู่เลยแหละลุง
ยอดยังยอดยัง
ได้เลยไปได้
อันนี้ก้านตรงค่ะก้านมันตรงเขาบอกว่าก้านตรง
โอ้กำตรง
พี่หลอดชิมหน่อยพี่หลอด
ค่ะ เป็นยังไงลุงหวานปะ
ปลามุนุ
ผมก็กินได้ไป
ไปสิท้าย
กินได้ใบ
มันก็แซ่บอยู่เลยล่ะ
จะเดามาเลยนะมันจะแซ่บ
ได้กินกับลาบกับก้อยกับเอ่อป่นกับอย่างนี้นะ
อันนี้สมปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
คือใบใหม่ คือใบพักเกษตรนี่เนาะ
โอ้คำเขาไหม
อันนี้กินหลายเด้อสมปลาน้อยเด้อเขา
ใบกระถินเนี่ย
สารกินปลาดิเด้อสมปลา
คำเขาบอกไงนะโอ้
ลงทำไมฮ้อนๆเนาะ
จำสองเทือเบิด
แม่นใบทองไรน่ะ
เอาอีกแล้วอะไร
ก้าวแกพูดไม่ถูกหรอกแกไม่ต้องพูด
สองยอดแล้วเด้อ
โอ้นี่นะครับ
เราขึ้นได้เลยท้องบ่ไล่บัดนี้นะ
ถ้ามันกินได้ก็คือเบิดตัวนี้ครับ
ความรุ่งสุขภาพท่านชายครับ เอาหา
หมุนไพร
ใบมะขามอ่อน
แต่ไปนอก
ครับผม
เจ้าได้เนี่ย
มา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 
ขอบคุณมากครับผม
โอ้ลุงพันธุ์ขนาดป้าแตนลุงพลยังไม่ป้อนเลยนะ
ครับ
เป็นเกียรติเลย
ครับผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณละเต้
อ้าวมาอีกแล้วสมุนไพรบัดนี้
สมุนไพรมาพริกสด
ลูกโดดลูกโดดเอ้า
นี่ลูกโดด
อันนี้พริกกันตรงก็มาแล้วครับ
พริกการตรง
เอาลองเบิ่งเม็ดหนึงว่ามันสิเผ็ดบ่
พริกการตรง
นี่มาละอยู่ไอ้ลุงกินมาละ
ลองดูว่าจะเผ็ดไหม
บ่เผ็ดดอกพริกหวาน
นี่เมืองปลูกอยู่นี่ปลูกอยู่หลังตลาดนี่
คำเข่าลูกเคยครับอันนี้นะ
บอกโอ้ยเขาลูกเคยเนาะ
มักบายอยู่แล้ว
คำเข่าลูกเคย
จะแบนๆหน่อยเอาลุง
โอ้ยขวดเบิดเอาทุกอย่างเลย
เป็นตาพ่อเฒ่าอันนั่นเถอะเนาะ
คำเข่าลูกเคยได้
เป็นตาพ่อเฒ่า
ไปสั้นไปเสียวะ
เขาเจ้า อันนี้เขาเจ้า
โอ้สองหน่วย
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าคำเขานี่เรือเรือขวางทาพญาขวางเมือง
อืม
กวดย่างกวดเบิดเลยนะ
โอ้เมื่อกี้ใส่ลูกโดดนะครับ ไปสองลูกนะครับ ยังเฉยนะครับ แสดงว่าไม่เผ็ด
แสดงว่าบ่เผ็ดเนาะ
อ่าบ่เผ็ดบ่เผ็ด
เอาพระรามสามนี่บ่
เอาน้ำแข็งมานะทำลูกลองน้ำเย็นนี่ละน้ำน้ำน้ำ
ดอย
ยำพริกแล้วบัดนี้
ออกห้อนออกห้อน
คือทำคือทำทามบ่เผ็ดค่ะเลย
พริกหลอเหรอ
อันนี้บ่กินบ่เผ็ดนะ
อืมโอ้โหคนละอย่างเลย
เทียมกับเทียม
มันจ่ายบ่บ่
เส้นก็ได้คนนี้เส้น
บ้าคุณปิดลูกซี่อยู่ว่าน
นิ้วโป้มีประโยชน์ดีได้อลุงแปะโป้ไว้ก่อน
คนปิดหมู่บ้านนี่
บอก
เอามากินแม่เขาน่ะผู้ซื้อมาน่ะน่ะ
<laughs>
โอ้ครับผมผมกินเรียบร้อยแล้วครับคุณลุงขอบคุณนะครับขอแค่คุณลุงอิ่มผมก็อิ่มแล้วครับ
เอาเด้อ
ครับ
จื้อไปเด้อเจ้าจะเอาเขาอีกเด้อท้องเจ้าน่ะเด้อ
ครับผม
เออ
แจ๋ว
จับตาเบิ่งเจ้าตลอด24ชั่วโมงไว้เจ้าเสียเข่าป้อนจะป่ายว่าเฮ้ยคุณลุงอิ่มผมก็อิ่มแล้วครับ
ครับผม
มาให้คำเข่าพ่อเฒ่าให้เบิ่งดูนี่
นะคะเนาะ
มาเร็วๆมาให้คำเข่าพ่อเฒ่าให้เบิ่ง
มาลุงพันธุ์มามานี่ถือกล้องฮะ
ผู้ใดปลูกพริกอันนี้
อาไม่ดาปลูกค่ะ
โอ้ย
ว่าเผ็ด
ลูกสาวจะงามเนาะ
เป็นนางเผ็ดบอกเห็นมันเขียวๆเนาะ
เอาแต่ไม่ต้องไปกินข้าว
เอาไปไปเบิ่งลูกคำเขาว่า
พอเท่าพอเท่า
ลูกเคย
คำเขาผู้เฒ่าเป็นยังไง
ผู้ใดสิข้ามหน่อยข้ามใหญ่
ไปล้างมือกันแล้ว
เอาดูคำเข่าพ่อเฒ่าเลยเร็ว ไปล้างมือบ่
กลางมือครับ
ฝากไว้สมีละคลิปเนี่ยพอแล้ว
สุขะสุขะอนามัย
แต่คำเขาอันพอเฒ่าเป็นยังไง
โอ้ยลูกเคยก็ย่าไปนึกว่า
ว่านานนานนานโอ้โหโถ
โอ้
มากก็หาเรื่องได้รอบพวกเราเนี่ย
โอ้ยแนวแซ่บกินหมดแล้ว
ใส่
โอ้ย
ก็บอกแล้วอย่าลีลาย้ำเอิญหีบ้ามา
แต่คำเขาพอเฒ่าโอ้ย
ดีตัว
คำหน่อยเนี่ย
ไปตองมาให้ดูนี่นะ
อันย่านลูกเคยบ่คำเขาน่ะ
ว้าวลูกเคยกินอิ่มผู้เฒ่าก็อิ่ม
โอ้ยคำเขายัน
ตอนนี้
ลูกเคยอันนี้นะ
ขออนุญาตจำนะลูกเคยนะ
อันนี้ว่าเขาว่าเท่าน่ะ
โอ้
โอ้บ่ขู่เลยเนาะ
โอ้ย
โอ้โห
คนพอเพียงนะ
เขาพ่อเท่าบ่
พ่อเฒ่าพอเพียงนะบ่แม่นพ่อเฒ่านั่นลูกเคยเนี่ยโอ้ยเอาบาทที่นี่มดถ้วยเลย
เนี่ย
พูนมองไส้พุ่น
โอ้ยเดี๋ยวถอดถอดแว่นตาก่อน
ทางเทิงพูนใส่
เอาเอาแบบเบาเหินเนาะคำเขากับปั่นนะ
โอ้ยบ่ได้เอาแต่หึงมันจากสั่น
ลูกโดดน้ำเนี่ยลุงพันธุ์ลูกโดดน้ำเนี่ย
เอาลูกโดดจากสองหมากดูขอสองหมากดู
ต้องมากบ่
แม่น
โอ้ยจัดไปครับ
จ้า
บ่
จะไปบ้ายุเขากี่สองหน่วยก็จะเอาน้ำมาแข็งมาลูบท้องอยู่นี่เด้โอ้ยตะกับบาทเดียวก็บ่กล้าค่ายออกทีนึง
โอ้ยหอมพี่น้องผู้ใดเนาะเอามาเนี่ย
ปลาดาเหรอ
อื้อหืออืมอากันตรงอะ
ป้าดาวมาอีกแล้ว
ทองอุไร
ทองอุไรยอดทองอุไร
ของหวานปะเนี่ย
ของหวาน
ตบตัว
มีมีดไหม
เป็นยอดยอดทองอุไร
บริการดีมากครับป้าดา
ท่านเคยกินอยู่บ่
เก็บมาจากต้นมือนี่
ท่านเคยกินบ่เคยบ่
มีดมามาต่อยมีดมีไหมที่มันคือพันธุ์อะไร
ล้างบ้าน
อ่าเขียวใหญ่ค่ะโอ้เขียวใหญ่หลังบ้าน
โอ้ยเอามาแบบนี้อะไรกินเป็น
อันนี้นะพันไปเรื่อย
อันนี้พันไปเรื่อย
เห็นอะไรกินเป็นเอามาแบบนี้
กัดเลยเหรอ
มีพร้อมเนาะพันไปเรื่อยนี่
ครัวเด้อเดี๋ยวเข้าไปเอาก็ได้
โอ้สุก
ไปอิ่มแล้วพี่น้อง
สุกแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอาสองหมากปกติหมากเดียวมันบด
เอ้า
ปกติกระท้อนยิ่งทุบยิ่งอร่อย อันนี้ก็ยิ่งทุบยิ่งอร่อย
โอ้โหเละตุ่มเป๊ะ
โอ้ยลูกเขยก็สุดหล่อก็เอามีดมาปอกให้พระเฒ่าดีกว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
เคยก็พอเท่า
ไปแล้วไปแล้ว
เริ่มมีการแก้ลำกันแล้ว
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดขึ้นฮอดลูกเขยพอ
โอ้ในในในลากล้อลากล้อ
อืม
ผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ลุงกินข้าวไม่ได้มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร
เบรกเมเบรกเลย
เอามาทีหลังก็บอก
เอามีดมาให้ลุง
ป้าดาไปเอาอยู่ครับ
ไปเร็วๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมงหน่อไม้นี่ข้าวท่าเด้อมงหน่อไม้นี่เด้อ
เขาท่าเลยเขา.